ต่างชาติติดใจการทำเกษตรในประเทศไทย เป็นสถานที่หลังวัยเกษียณของพวกเขา กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ ต่างชาติติดใจ การทำเกษตรในประเทศไทย เป็นสถานที่หลังวัยเกษียณของพวกเขา โดยช่อง YouTube ที่มีชื่อว่า Life in Thailand นะครับ ได้มาเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับการย้ายจากประเทศบ้านเกิดของเขา เพื่อมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ซึ่งยกให้ประเทศไทยเป็นบ้านอีกหลังของเขาเลยทีเดียว โดยเขานะครับได้อธิบายว่า การย้ายจากประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นประเทศบ้านเกิดของเขา และมาเริ่มต้นการทำเกษตรที่ประเทศไทย และอาศัยอยู่ในประเทศไทยนั้น เป็นเรื่องที่ยากสำหรับเขามาก โดยการทำเกษตรในประเทศไทยนั้น มีอุปสรรคมากมายในการเริ่มต้น และพบเจอกับปัญหามากมาย แต่ผลตอบแทนที่ได้นั้น มันมีคุณค่าอย่างมากสำหรับเขา และเป็นรางวัลที่วิเศษสำหรับเขามาก โดยชาวต่างชาติหลายคนนะครับ ก็มีประสบการณ์การย้ายมาอยู่อาศัยที่ประเทศไทย เหมือนกับชาวอังกฤษท่านนี้ และมีการปลูกบ้านทำสวนขึ้นมาเองทำให้ชาวต่างชาติหลายคนต่างเข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็น เกี่ยวกับการย้ายมาอยู่อาศัยในประเทศไทย และมาทำสวนในประเทศไทยเป็นจำนวนมาก โดยวันนี้เราจะมาฟังความคิดเห็นของคนที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อเรื่องนี้นะครับ ว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นกันยังไง โดยความคิดเห็นแรกนะครับ กล่าวว่า ฉันวางแผนจะไปประเทศไทย ฉันจะเกษียณในอีกไม่นาน ฉันมีเมียที่เป็นคนไทยด้วย เธออาศัยอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า คุณมีบ้านที่น่าทึ่ง ซึ่งราคาจะแพงกว่า หนึ่ง ล้านในอังกฤษ ฉันกำลังคิดว่าฉันจะขายบ้านของฉันในอังกฤษ และย้ายไปที่ประเทศไทย คุณจะเก็บข้าวไว้ขาย หรือเก็บมันไว้กิน ความคิดเห็นต่อมานะครับ กล่าวว่า ในประเทศไทย การมีเงินที่เพียงพอเป็นสิ่งสำคัญสำหรับชีวิตที่สะดวกสบาย ด้วยเงินประมาณ หนึ่งพัน ยูโรต่อเดือน หรือ สามหมื่นหกพัน บาท คุณสามารถดำรงชีวิตได้อย่างพอเพียง อย่างไรก็ตาม ด้วยเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ยูโรต่อเดือน หรือ ห้าหมื่นสี่พัน บาท คุณสามารถเพลิดเพลินกับไลฟ์สไตล์ที่สะดวกสบายยิ่งขึ้น และคุณมีเงิน สองพัน ยูโรต่อเดือน หรือ เจ็ดหมื่นสองพัน ถึง หนึ่งแสน บาท คุณจะสามารถใช้ชีวิตอย่างราชาในที่นั่นได้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนนี้ฉันมีอายุ แปดสิบเอ็ด ปี และอาศัยอยู่ในประเทศนี้มา ยี่สิบ ปีแล้ว และมีความสุขในทุกนาทีที่ฉันใช้เวลาในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันรักประเทศไทยจากซาอุดิอาระเบีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นั่นเป็นวิดีโอที่ยอดเยี่ยม ซึ่งช่วยให้ฉันคุ้นเคยกับวิถีชีวิตในหมู่บ้านของประเทศไทย ขอบคุณอีกครั้ง คาดว่าฉันจะได้เห็นวิดีโอของคุณเพิ่มเติม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันวางแผนจะออกจากประเทศญี่ปุ่น ฉันไม่ใช่คนญี่ปุ่น และเริ่มต้นใหม่ในประเทศไทยในอีก สาม ปีข้างหน้า วิดีโอและความคิดเห็นเป็นกำลังใจให้ฉันอย่างมาก ขอบคุณสำหรับวิดีโอนี้ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันหวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในระยะยาว ผู้ชายส่วนใหญ่ต้องการสิ่งนี้ แต่พวกเขาไม่ลองทำ ขอให้คุณโชคดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เรากำลังดำเนินการขายทรัพย์สินที่ถือครองในสหรัฐอเมริกา และจะไปตั้งถิ่นฐานในหัวหินของประเทศไทย ซึ่งเป็นการเดินทางที่ท้าทายสำหรับพวกเรา ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดว่าฉันพูดแทนพวกเราหลายคน เราอิจฉาคุณ เราต้องการไลฟ์สไตล์แบบเดียวกันกับคุณ แต่ส่วนที่ยากคือการหาผู้หญิงไทยที่ซื่อสัตย์ ภักดีและไว้ใจได้ ฉันเดินทางมาประเทศไทย สิบห้า ปีแล้ว ฉันรู้จักผู้หญิงไทยคนหนึ่ง และยังคงพูดคุยกับเธออยู่ตลอด ขอให้ทุกคนโชคดี และหวังว่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่คุณต้องการ เพลิดเพลินกับเนื้อหาของคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันมีความสุขมากที่ได้เห็นฟาร์มของคุณเติบโต ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันเป็นชาวต่างชาติที่อาศัยอยู่ในสกลนคร ฉันเองก็เพิ่งเริ่มต้นในการใช้ชีวิตใหม่ในประเทศไทย ขอบคุณสำหรับข้อมูลจากคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันยอดเยี่ยมสำหรับคุณ ขอให้คุณและครอบครัวมีความสุขในการใช้ชีวิตในวันข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า นั่นเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่คุณสามารถทำได้ เมื่อเดือนกันยายนปีที่แล้ว ฉันมาถึงประเทศไทย โดยมีเพียงกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ แต่เต็มไปด้วยความคิดเชิงบวกและความอยากรู้อยากเห็นมากมาย สภาพอากาศที่นี่ ค่าครองชีพของที่นี่ ทัศนคติเชิงบวกของผู้คนและคู่ชีวิต เหตุผลดีๆที่จะเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิต ฉันออกจากประเทศบ้านเกิด และมาอาศัยอยู่ในประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า ฉันรักประเทศไทยจากอินเดีย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บ้านและสวนของคุณมันดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันยอดเยี่ยมมากจริงๆ ฉันอยากจะร่วมงานกับคุณสักวันหนึ่ง ขอให้พระเจ้าอวยพรคุณ ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า สวัสดีชาวนายุคใหม่ คุณใช้การหว่านข้าว ถ้าคุณปลูกข้าวด้วยเมล็ด ข้าวจะให้ผลการตอบแทนที่ดี แต่จะเหนื่อยกว่ามาก คุณปลูกข้าวหอมมะลิ ถ้าคุณเก็บเกี่ยว เมื่อคุณกินมันเป็นครั้งแรก มันจะเป็นข้าวที่อร่อยที่สุดในโลก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ความเงียบสงบที่สวยงาม ขอให้คุณโชคดี ความคิดเห็นต่อมานะครับกล่าวว่า บ้านและฟาร์มดูน่าทึ่งมาก เป็นสถานที่ที่ยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันแนะนำให้คุณปลูกต้นไม้ไว้รอบๆบ้านของคุณ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันชอบเนื้อหาของคุณมาก ทำในสิ่งที่คุณทำต่อไป คุณกำลังใช้ชีวิตตามความฝันของคุณ และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า เป็นวิถีชีวิตสุดแสนวิเศษของคุณ มันวิเศษมาก นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับ โดยความคิดเห็นส่วนใหญ่นะครับ ต่างก็บอกว่า การใช้ชีวิตในประเทศไทย และการทำเกษตรในประเทศไทยนั้น มันยอดเยี่ยมมาก และพวกเขาก็วางแผนย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทยอีกด้วย และเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ แอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่ สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ